สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม PTY ครับ Replay Test ดี เอ ที วี นะ อยู่ผมวรพักษ์คนเดิมไปเช่นเคยนะ วันนี้อยู่เกม Crisis Action นะครับวันนี้ก็ก็ เป็น เอ็ม พี เจ็ด นะครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึง เอ็ม พี เจ็ด ก่อนเลยนะครับ เอ็ม พี เจ็ด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใครชวนมานะ เอ็ม พี เจ็ด เป็น ปืนที่ ทุกเกมนะครับ ใครขออะไรวะ เออ เอาใหม่มา ครับ เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยเป็นปืนที่ผมต้องพูดถึง ก่อนเลยนะครับว่าไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนนะครับเป็นเกมที่แบบว่าเป็นเกมยิงๆใช่ไหม ไข่วะเฮีย อื่นเลยต้องมาพูดถึงนะครับว่า เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยเป็นปืนที่ผมจะพูดถึงในของทุกเกมนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมยิงๆผมจะพูดถึงของในส่วนของทุกเกม พูดถึงก็คือ เวลาผมเล่นเกมไหนที่เป็นเกมยิงใช่ไหมครับปืนกล เขาเรียกว่าไงเป็นผู้เล่นเริ่มต้นแรกใช่ไหมครับจะมีเงินให้เราซื้อปืนไปเล่นของตัวเองกระบอกหนึ่งเป็นปืนที่ผม เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยเป็นปืนที่ผมต้องแสวงหาให้ได้มาก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ผมเนี่ย คิดว่ามันเป็นคู่หูที่ดีที่สุดแล้วนะมันเป็นคู่หูผมที่แบบมันเป็นคู่หูเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้ว นะครับสำหรับเกมทุกเกมที่ผมเริ่มต้นนะและผมค่อนข้างผูกพันกับมันมากนะครับแล้วก็ สามารถเชื่อใจไว้ใจกันได้นะครับสำหรับปืนนี้นะครับก็แนะนำว่า ให้มีติดตัวไว้แต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ชอบในยศในรสนิยมของอันนี้นะลั่นเร็วแต่ damage น้อยนะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมเนี่ยมันโอเค นะมันก็อยู่ที่แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่ความถนัดนะบางคนอาจจะไม่ชอบพวก พวกแบบอ่าพวกไรเฟิลจู่โจมมากกว่านะก็แล้วแต่คนนะครับ อ่ะสำหรับ ความเร็วเอ้ยไม่อ่ะมาสำหรับของสเปคตัวปืนนะ เอ็ม พี เจ็ด นะครับ ก็พลังโจมตีนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะก็อยู่ในขั้นขั้น ขั้นขั้นขั้นกลางๆของไอ้นี่นะของปืนกลเบานะตัวนี้เป็นปืนกลเบานะครับ แล้วก็ความเร็วในการยิงนะครับความเร็วในการยิงก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับก็ ความเร็วเนี่ย เร็วนะครับถือว่ามันมันเร็วมันเร็วมากๆนะครับมันสามารถอัพได้อัพอัพไปอีกได้นะก็คือมันจะไปในส่วนของ สองเอ้ยร้อยร้อยยี่สิบเก้านะคือถือว่าถ้าร้อยสามสิบขึ้นเนี่ยถือว่าเร็วมาก เขาร้อยร้อยยี่สิบหกนี่ก็เร็วแล้วนะเอาไว้จำไว้แค่ร้อยยี่สิบหรือว่าถ้าความเร็วร้อยยี่สิบเนี่ยปืนกลเบานะเร็วแล้วทุกกระบอก นะครับระดับความแม่นยำนะครับก็ ห้าสิบหกอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรห้าสิบหก มันเป็นตัวปืนหลักๆของมันอยู่แล้วนะครับ เอส เอ็ม จี นะครับแต่ถ้าเป็นพวกไรเฟิลจู่โจมแต่ถ้ามีความแม่นที่มากกว่านี้ก็คือก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับแต่นี้ เอส เอ็ม จี มีความมีความแม่นยำขนาดนี้ก็ถือว่า ถือว่ามากมากกว่าปกตินิดเดียวนะนิดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ ส่วนระดับความเสถียรภาพเนี่ยก็คือการยิงการกาดยิงนั่นเองนะฮะเสถียรภาพก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดนะถือว่าโอเคนะโอเคแล้วดีกว่าดีกว่าแทบจะปืนกล เอส เอ็ม จี ทั่วไปนะครับดีกว่าก็คือแบบ ก็คือตอนสาดยิงจะดีกว่าพวก เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นๆนิดนึง นะอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้ก็อาจจะเป็นอาจจะมีนะแต่ผมไม่ได้ศึกษามาก่อนนะในที่นี้ นะครับต่อไปก็ วิ่งนะฮะวิ่งห้าสิบห้านูนอยู่ในระยะของการที่อยู่ในระยะกลาง นะครับก็คือปืนตัวนี้จะวิ่งวิ่งเร็วอยู่แล้วเพราะมันเป็นปืนกลเบานะว่าจำไว้แค่นี้พอส่วนเกราะก็เจาะแค่สิบนะครับเจาะแค่สิบในส่วนของเวลเจ็ดนะครับเจาะแค่สิบ อัพไปอีกเวลนึงจะกลายเป็นเจาะไปขึ้นมาอีกสองหน่วย นะครับ แล้วก็ห้าสิบแปดเนี่ย ระยะยิงห้าสิบแปดอยู่ในระยะกลางอยู่แล้วครับเพราะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ อยู่ในกลางต้นๆเลยนะถือว่าแนะนำถือว่าดี โคตรๆนะ ห้าสิบแปดเนี่ยระยะนี้มันโคตรๆนะมัน มันเกินเกินแบบมันมันข้ามข้ามคำว่ากลางมานิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ สำหรับกระสุนเนี่ยให้มา ค่อนข้างเยอะนะครับสี่สิบนัดตอนหนึ่งแม็กเนี่ยโอ้โหเนี่ย ดีนะไม่ให้มาสามสิบถ้าให้มาสามสิบนี่บอกเลยว่า ทุกเกม <laughs> ผิดหวังมาก เอ็ม พี เจ็ด ให้มาสามสิบนัดผิดหวังมาก damage ก็เบาเบากระสุนก็น้อยน้อยประมาณเนี้ยมันมันคนละเรื่องไงแต่นี่กระสุนให้มาต้องสี่สิบนัดเนี่ยมันถือว่ามันโอเคทุกอย่างนะครับสำรองอีกสองแม็กเนี่ยแปดสิบนัดเนี่ยโอ้โหยัดยัดเข้าไปเนี่ยโอ้โหรวมๆก็รวมๆก็ร้อยยี่สิบนัดนะครับตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งกระบอกของเรานะครับก็ สำหรับจมจมอันเนี้ยสำหรับไอเนี้ยอะไรวะ โจมตีชีวะเออลืมจะลืม <laughs> ก็ไม่มีนะครับแล้วก็โจมตีฮีโร่ก็ไม่มีนะครับไม่ใช่ปืนยิงผีนะเป็นปืนยิงคน นะครับเดี๋ยว ในส่วนด้านนี้ก็คือสำหรับการที่เราจะไปดูตัวปืนในในตัวเกมนะครับเราก็ต้องไปดูของ ส่วนด้าน status กันนิดหนึ่งนะครับ พูดถึงด้าน status นะผมไม่ได้อัพอะไรมามากมายนะครับก็อัพมาส่วนของการ วิ่ง ก็ reload กระสุน เกราะตัวเองวิ่งวิ่งแล้วก็ reload กระสุนนะครับแล้วก็เกราะตัวเองเลือดนี้ แค่นี้เองแล้วก็มี skill ของทางด้านนี้ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้องอะไรกับ เอ็ม พี เจ็ด นะก็มีแค่นี้อันเดียว นะครับที่อัพมานะก็คือผมจะเน้นในส่วนด้านพวกนี้ดูดูดีเดี๋ยวผมเน้นอะไรเน้น อัพมาแค่แต้มเดียวแค่นั้นโอเค เราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับ อ่า โอ้การสับนี่แบบ อือหือ คือแบบมันพร้อมทุกอย่างอ่ะมาถึงแบบปึ๊บปึ๊บยิงได้เลยอ่าเป็นไง ใช้ได้เนาะ เราก็ที่จะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับการ test ตัวปืนในการยิงเฉยๆครั้งแรกนะกดค้างไปเลยแบบไม่ต้องลากลงอะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็ยุ่งกันเฮ้เฮ้เฮ้ มานะครับสำหรับการกดค้างผมเล็งไปตรงที่บล็อกนี้นะแล้วกดค้างไปเลยนะดูกันกับว่าว่าเป้าปืนในระยะนี้ต้นๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับดู ก็ ถือว่าดีนะครับดีดขนาดนี้ถือว่าดีนะมันเป็นการดีดขึ้นไปในระหว่าง และไปนิ่งข้างบนเห็นปะ ไอ้ดีดอย่างเงี้ยดีมากไม่ได้ประชดนานี่ดีดีมากดีเดี๋ยวคนเลยว่าดีมาก สำหรับแนวทางการเล่นนะครับสู่ด้านเทคนิคเลยนะปืนนี้ดีดีมากผมบอกเลยว่าไว้ใจมันได้แน่นอนนะสำหรับการบุกเข้าไปแล้วไปเราไปกาดเนี่ยครับได้แน่นอนหนึ่งคิวนะครับไม่ต่ำไม่ไม่ต่ำกว่านั้น นะครับก็คือ แนะนำว่าให้เล็งไปตรงอกนะแล้วเราก็ทำการยิงยิงยังไงยิงอย่างนี้ เอ็ม พี เจ็ด จะเป็นปืนที่ ชุดแรกยิงไปสามนัดเอ้ยไม่ใช่ยิงสามนัด กดกดแบบเขาเรียกว่าไงกดสองวินะครับกดกดเป้าค้างแค่สองวิหนึ่งสองปล่อย หนึ่งสองปล่อยหนึ่งสองปล่อยแต่ทำแบบต่อเนื่อง เข้าใจปะทำแบบต่อเนื่อง ยังยังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวกระสุนน้อยผม มาเข้าเรื่องถึงการกระทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือแตะสองวิ แล้วก็ทำแตะสองวิเรื่อยไปแบบนี้ทำดูดูดู step ดีๆ step นี้แนะนำว่ามันดีมากนะครับพี่ใช้มาหลายเกมแล้วครับดูดีๆ ประมาณนั้นนะครับกระสุนจะ ออกออกดีมากเลย เอาใหม่นะดูชัดๆเอออันนี้มาแล้ว กระสุนจะออกดีมากประมาณนั้น แล้วก็ <laughs> step ต่อไปผมแนะนำ เอส เอ็ม จี ผมไม่แนะนำให้ยิงทีละสามนัดนะมันไม่ใช่พวก Assault Rifle พวก อ่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง A คง เอ เค นี่พวก Dark พวก Dead Knight มันไม่ใช่นะพวกนี้กระบอกนี้ไม่ใช่ กระบอกนี้แนะนำว่าให้ยิงรัวนะครับ แบบเดินกราดไปเงี้ยนะครับ เป็นการเดินสะบัดและกราดงี้ก็ได้นะฮะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ เหลือเพื่อน เออ เป็นปืนที่ ดีมากดีที่สุดในของ เอส เอ็ม จี ที่ผมไว้ใจนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครจะไปเล่นกับพวกไปเล่นกับพวกที่แบบว่ายศสูงๆหน่อยนะและถ้าเราปืนนี้ไปปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่เกรียนโคตรๆนะเป็นปืนที่ถ้าถ้าคุณยิงหัวแม่นนะฮะ ถ้ายิงหัวแม่นนี่ก็หมดหมดเลยผมบอกเลยบอกเลยว่า ปืนนี้มันเป็นปืนเทพปืนหนึ่งนะฮะ เนี่ยเวลาเรายิงเรายิงแบบเราแบบ ไอ้ไอ้โดดยิงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเราแม่นสักอย่างเนี่ยโดดไปปุ๊บ เราการเลยเราการเลยเราการเลยอย่างเงี้ย เป็นปืนที่แบบเกรียนเกรียนโคตรๆนะฮะ เทคนิคก็ เหมือนเดิมเทคนิคผมจะแบบ แนะนำให้ไปแบบไปโผล่ปุ๊บเรารู้ศัตรูแล้วก็โผล่ไปยิงเหมือนเดิมนะฮะยิง พยายามกาด step เดิมที่ผมให้ไป ผมไม่ได้กดค้างนะเมื่อกี้นะฮะ step ที่ผมให้ไปก็เป็นแบบนี้นะฮะ กดแบบกดแบบสองวิหนึ่งวิผสมกันไปกดแบบหนึ่งให้มันนับคือหนึ่งปล่อย หนึ่งสองปล่อยประมาณนี้ step ไม่ได้นับไม่ไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์นะไม่ต้องนับเลขกันนะผมก็ได้ เวลายิงต้องใช้ความรู้สึกนะความรู้สึกค่อนข้างที่จะล้วนๆนะ ความรู้สึกความรู้สึกเราแบบเราฝึกฝึกชินไปเดี๋ยวเราก็ชินเองก็มี การเล่นแต่เพียงเท่านี้ นะนี่เป็นเทคนิคแต่เพียงการเล่นนะครับแล้วอย่าไปกาดแบบ อย่างเงี้ย นะครับ อย่าไปยิงอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่ได้ยิงหัวยิงหัวต้องยิงอย่างนี้ก็ได้ ยิงหัวยิงงี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยยิงหัวยิงเงี้ยมันไม่ได้ว่าอะไรนะยิงหัวนะแต่อย่าไปยิงตัวอย่างนี้นะครับ ไอ้ปืนที่แรงๆกว่ามันจะเขาเรียกว่ามันจะยิงเราได้ก่อนไงเออปืนแรงๆกว่าเราไปยิงแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะปืนแรงๆกว่ามันยิงเราก่อนแล้วนะครับเราอย่าไปยิงอย่างนั้นนะให้เราเราเจอศัตรูปุ๊บเรายิงเนี่ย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 เห็นไหมเห็นป่ะเราพร้อมที่จะดุเราพร้อมที่จะทำลายคู่ต่อสู้ทุกเมื่อ นะถ้าเรากาดอย่างนี้นะครับถ้าเรากาดอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ย เป็นความพร้อมที่สามารถเราเราคือได้เปรียบแล้วอ่ะเออเรายิงขนาดนี้ได้เปรียบแล้ว เขาไม่ตายแล้วเขาไม่ตายเขาก็สาหัสนะเจ็บหนักเลยแหละผมบอกเลยว่า เอส เอ็ม จี ตัวนี้ ยิงยิงยิงกระสุนใกล้จะหมดใช่ไหมยิงแบบกระสุนในรังเพลิงเราโดนทุกนัดแต่เริ่ม ยิงไปแบบกระสุนเราจากสี่สิบนัดเหลือสักประมาณยี่สิบกว่านัดเนี่ย เขาสาหัสละเจ็บหนักถ้าไม่ตายก็เจ็บหนักนะถ้าใส่เกราะมายังไงก็ไหนก็เจ็บหนักอยู่ดีนะก็สำหรับเทคนิคก็มีแค่นี้นะครับเทคนิคมีแค่นี้จริงๆแล้วการอธิบายใน อภิปรายในข้างต้นของการพูดบรรยายเนี่ยก็มีแค่นี้ในสมมุติในการในความของด้าน คำว่าสมมุติของการใช้งานจริงก็มีคลิปนี้ก็นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทางท่านผู้ชมมันได้ถูกใจ นะฮะก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือสำหรับปืนที่น้องๆได้ขอกันมาเนี่ยผมไม่ได้มองข้ามหรือแต่อย่างใดนะฮะ แต่เพียงผมแค่ยังไม่มีนะแต่บางปืนที่ขอมาเนี่ยผมยังไม่ค่อยมีความรู้มากมายแต่เพียงแบบว่าเขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าสมมุติน้องขอพวกอันนี้นี้พูดรอบๆนะสมมุติน้องขอกระบอกนี้มาเนี่ย แล้วพี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับพวกของปืนกลหนักปืนกลปืนกลอะไรเงี้ยปืนกลของในด้านเนี้ย พี่ก็จะไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงดีแต่ถ้า จี สามสิบหก เนี่ยแนะนำก็คือมีคนขอมาเยอะ ผมก็เล็งไว้แล้วแหละแต่ผมก็รู้มีความรู้ในตรงด้านนั้นนิดนึงนิดนึง ยังไม่รู้ถึงเชิงลึกเชิงลึกของผมก็จะรู้แค่ สองสามปืนประเภทนะครับแต่บางปืนเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะครับแต่ผมก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนึง นะแต่บางปืนเนี่ยยังไม่มีนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมเพิ่งมาเล่นนะผมเวลสิบแปดเองนะก็ ก็ตอนนี้ก็เริ่มปั่นปั่นเวลอยู่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์นะครับ ก็กด กดให้หน่อยเลยก็มันก็ทุกอย่างนะฮะมันก็ แค่แค่กดเองมัน ไม่เสียตังค์หรอก นะครับก็ เอาไว้แค่นี้แหละกูจะดราม่าทำไมเนี่ย <laughs> ฝันดีที่ผ่านในฝันรักแล้ว what the fuck you นะครับ บายบาย จุ๊บจุ๊บ
Take 明かり流れ込んで影を並べた。鏡に映る世界。